เมื่อเลข 90 ไม่ใช่สายรถเมล์หากแต่มันคือช่วงเวลา ในวันเวลาที่ผ่านมามากกว่า 30 ปีและช่วงเวลานั้นถูกเรียกว่ายุค 90 ยุคที่เหตุการณ์นักเรียนตีกันคือเรื่องสามัญประจำโรงพักทั่วไปตั้งแต่กลางกรุงไปยันปริมณฑล การจับคู่ที่ไม่ใช่ผูกเสี่ยวแต่เป็นการผูกปีตีกันของหลายสถาบันมีมาอย่างต่อเนื่องหลายคู่กลายเป็นตำนานที่แยกกันไม่ออกและในหลายคู่นั้นเห็นต้องมีชื่อของสองสถาบันเพื่อนรักชื่อดังทางตอนเหนือของกรุงเทพอย่างวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีและวิทยาลัยเทคโนปทุมธานีและทางชานเมืองตะวันตกของกรุงเทพอีกคู่หนึ่งอย่างสถาบันราชมงคลวิทยาเขตนนทบุรีหรือที่พวกเขามักชอบเรียกขานนามเดิมกันว่าชกน.ช่างกลนนทบุรีกับคู่รักคู่แค้นร่วมยุคอย่างกทน.หรือโรงเรียนกรุงเทพเทคนิคนนท์ ทั้งสองคู่มีความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งคือสถาบันของรัฐเก่าแก่กับอีกหนึ่งคือสถาบันเอกชนที่มีอายุไม่กี่ปีในวันนั้น และนี่คือเรื่องราวเสี้ยวหนึ่งของสังคมไทยที่ผ่านมากับช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตวัยรุ่นเมืองกรุงในนามนักเรียนอาชีวะ ตำนานคดีดัง อาชีวะ 90 โนทุม นิคทุม ชกน.กทน.สังเวยสองศพจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง เวลา 12 นาฬิกาวันที่ 2 สิงหาคม 2537 ร้อยตำรวจโทประสงค์จันทรัตน์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองปทุมธานีรับแจ้งเหตุมีนักเรียนตีกันและมีนักเรียนได้รับอุบัติเหตุถูกรถเมล์ทับเสียชีวิต จึงรายงานผู้บังคับบัญชาก่อนเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุทราบว่าผู้เสียชีวิตชื่อนายอรรถสิทธิ์สุขประเสริฐเป็นนักเรียนโรงเรียนเทคโนโลยีปทุมธานีแผนกช่างยนต์ปีที่ 1ซึ่งเดินทางมากับเพื่อนคือนายวิษณุศรีต้นอยู่อายุ 15 ปีเรียนอยู่ที่เดียวกันโดยนั่งรถประจำทางสาย 90 ซึ่งวิ่งระหว่างปทุมธานีหมอชิดเพื่อจะไปโรงเรียนขณะที่รถแล่นมาถึงบริเวณใกล้สามแยกบางพูนอยู่บนถนนติวานนท์ขณะนั้นห่างจากโรงเรียนเทคโนโลยีปทุมธานีไม่กี่ร้อยเมตรมีนักเรียนโรงเรียนเทคนิคปทุมธานีซึ่งนั่งอยู่ในรถก่อนแล้วประมาณ 8 คนได้ตรงเข้ามารุมชกต่อยพร้อมกับชักมีดปลายแหลมไล่ฟันนายอรรถสิทธิ์และนายวิษณุจนทั้งคู่ต้องหลบหนีมาทางประตูหน้าปรากฏว่านายวิษณุถูกฟันที่ด้านหลังได้รับบาดเจ็บทั้งคู่เห็นว่าสู้ไม่ได้แน่จึงกระโดดลงจากรถแต่นายอรรถสิทธิ์เกิดลื่นล้มกลางถนนจนถูกล้อรถด้านหลังทับ นายวิษณุนั้นวิ่งหลบหนีเข้าไปในโรงเรียนจากนั้นจึงตามเพื่อนๆและอาจารย์ออกมาช่วยก่อนที่จะรีบนำร่างของนายวิษณุส่งโรงพยาบาลปทุมธานีให้แพทย์เย็บ10 เข็มส่วนคนขับรถประจำทางนั้นก็ได้หลบหนีไปจากที่เกิดเหตุเช่นเดียวกันหลังเกิดเหตุทำให้นักเรียนวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีจำนวนนับพันคนไม่ยอมเข้าเรียนและกรูกันไปจะพังรั้วโรงเรียนเพื่อจะยกพวกไปถล่มวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีให้ได้โดยกลุ่มนักเรียนได้ใช้ก้อนอิฐและไม้ขว้างปารถประจำทางสาย 90 จนได้รับความเสียหายถึง 3 คันเจ้าหน้าที่เกรงว่าเหตุการณ์จะบานปลายจึงมีการขอกำลังเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมอีก 50 นายเข้ามาควบคุมสถานการณ์รวมทั้งนายยันยงสีขาวผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีมีคำสั่งปิดโรงเรียนเป็นเวลา 2 วันเพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนทั้งสองฝ่ายปะทะกัน ในเวลาต่อมา 11 นาฬิกาวันที่ 3 สิงหาคม 2537 พันตำรวจเอกดิเรกจันทรสูตรผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานีได้ชี้แจงการสอบสวนสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้สอบสวนพยานที่รู้เห็นเหตุการณ์และทราบถึงตัวกลุ่มนักเรียนวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีที่ก่อเหตุแล้วจึงได้แจ้งไปยังผู้ปกครองนักเรียนดังกล่าวให้นำตัวบุตรชายมามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมิฉะนั้นจะออกหมายจับกุมตัวเป็นผู้ต้องหา ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนั้นเนื่องจากในรถโดยสารคันดังกล่าวมีนักเรียนสาวแผนกพาณิชยการของโรงเรียนวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีโดยสารมาด้วยนักเรียนสาวคนหนึ่งได้เข้าไปพูดคุยกับนายอรรถสิทธิ์และนายวิษณุอย่างสนิทสนมทำให้กลุ่มนักเรียนชายวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีไม่พอใจจึงยกพวกเข้ารุมทำร้ายไล่ฟันนายอรรถสิทธิ์กับนายวิษณุจนต้องกระโดดลงจากรถ หลังจากวันที่ 5 สิงหาคมนี้โรงเรียนทั้งสองจะเปิดเรียนเป็นปกติแต่เพื่อการป้องกันเหตุร้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจจะนำกำลังไปตรึงไว้ที่โรงเรียนทั้งสองแห่งสำหรับคนขับรถเมล์สาย 90 ที่ทับนายอรรถสิทธิ์เสียชีวิตนั้นได้เข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่แล้ว ทางด้านนางชนาการยืนยงผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมธานีเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่ารู้สึกเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกศิษย์มากทั้งที่ทางโรงเรียนมีมาตรการป้องกันและยังเคยจัดงานเรารักกันนะขึ้นเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2537 ที่ผ่านมามีนักเรียนชายหญิงของทั้งเทคนิคปทุมธานีประมาณ 20 กว่าคนมาร่วมทำกิจกรรมกับเทคโนโลยีปทุมธานีในบรรยากาศที่ดีมีความสามัคคีไม่น่าจะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีกเข้าใจว่าเป็นนักเรียนบางกลุ่มที่ชอบหาเรื่องและในวันที่ 5 สิงหาคมนี้ทางโรงเรียนจะนิมนต์พระมาฉันเพลเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นักเรียนที่เสียชีวิตรวมทั้งสร้างขวัญกำลังใจให้เกิดขึ้นในโรงเรียน ทางด้านวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีนายบุญยืนสุโขธนังผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายปกครองชี้แจงว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ได้ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อติดตามนักเรียนที่ก่อเหตุส่งตัวดำเนินคดีให้ได้พร้อมกันนี้จะเดินทางไปรายงานให้นายบุญเทียมเจริญยิ่งอธิบดีกรมอาชีวะทราบเรื่องเพื่อวางแนวทางป้องกันเหตุร้ายไม่ให้เกิดขึ้นอีกต่อไป หลังเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างนักเรียนอาชีวะร่วมจังหวัดปทุมธานีทางตอนเหนือของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นไปไม่เท่าไหร่ เหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างนักเรียนอาชีวะร่วมจังหวัดนนทบุรีทางตะวันตกของกรุงเทพมหานครก็เกิดขึ้นซ้ำอีกครั้งภายในเดือนเดียวกัน เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 25 สิงหาคม 2537 ร้อยตำรวจเอกกุศลบริรัตน์ร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรตำบลลาดตโนดอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งเหตุมีนักเรียนถูกยิงเสียชีวิตขณะถูกนำส่งโรงพยาบาลบำราศนราดูรจึงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสมชัยเจริญทรัพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนนทบุรีพันตำรวจโทคเชนคชพลายุกรองผู้กำกับการฝ่ายปราบปรามและพันตำรวจโททวีศักดิ์อินทปันตีสารวัตรสืบสวนนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่งรุดไปสอบสวนที่โรงพยาบาล ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนายไพรวันเป็นสุขอายุ 17 ปีนักเรียนแผนกช่างไฟฟ้าปีที่ 1 โรงเรียนกรุงเทพเทคนิคนนท์สภาพศพบาดแผลถูกยิงด้วยกระสุนปืนพกขนาด.38 ที่กกหูซ้าย ในที่เกิดเหตุทราบว่าเกิดขึ้นบริเวณหน้าร้านฟิล์มคัลเลอร์แลบตรงข้ามห้างบางลำพูสรรพสินค้าถนนงามวงวานตำบลบางเขนอำเภอเมืองนนทบุรีจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบกองเลือดไหลนองพื้นและหัวกระสุนปืนขนาด.38 ตกที่พื้นหนึ่งหัว เจ้าหน้าที่ได้สอบปากคำนายยุทธนาอายุ 17 ปีเพื่อนของนายไพรวันผู้เสียชีวิตซึ่งอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันว่าตนกับนายไพรวันออกจากโรงเรียนซึ่งปล่อยนักเรียนกลับบ้านก่อนเวลามายืนรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์หน้าร้านฟิล์มคัลเลอร์แลบขณะนั้นมีชายหนุ่ม2คนขี่รถจักรยานยนต์คาวาซากิไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดประกบแล้วคนซ้อนท้ายซึ่งจำได้แม่นว่าเป็นนักเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งซึ่งเป็นอริกับโรงเรียนที่ตนเรียนอยู่ได้ชักปืนพกขนาด.38 ออกมาจ่อยิง4นัดซ้อนกระสุนถูกนายไพรวัน1นัดส่วนอีก3นัดพลาดไปถูกร้านฟิล์มคัลเลอร์แลบ1นัดและอีก2นัดพลาดเป้าไปจากนั้นทั้งคู่จึงบึ่งรถหลบหนีไปตนจึงรีบนำร่างนายไพรวันนำส่งโรงพยาบาลแต่ขาดใจเสียชีวิตเสียก่อน ในเวลาต่อมาขณะที่พันตำรวจเอกสมชัยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนนทบุรีนำกำลังออกติดตามผู้ก่อเหตุในคราบนักเรียนอาชีวะซึ่งเพิ่งก่อเหตุหลายกลางเมืองก็ได้รับรายงานว่ามีนักเรียนอาชีวะประมาณ30คนจับกลุ่มกันอยู่ที่บริเวณสี่แยกพระนั่งเกล้าเพื่อดักจัดการกับนักเรียนคู่อริพันตำรวจเอกสมชัยจึงยกกำลังไปที่เกิดเหตุปรากฏพบนักเรียนกลุ่มดังกล่าวกำลังแตกฮือเพ่นหนีคนละทิศละทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงดักจับไว้ได้1คนชื่อนายชัยชนกอินทรเทพซึ่งเรียนอยู่โรงเรียนกรุงเทพเทคนิคนนท์นั่นเองหลังจากการค้นตัวพบระเบิดปิงปอง1ลูกจึงควบคุมตัวไว้ดำเนินการ ทางด้านโรงเรียนกรุงเทพเทคนิคนนท์สถานศึกษาของนายไพรวันผู้เสียชีวิตหลังข่าวการเสียชีวิตของนายไพรวันแพร่สะพัดออกไปเพื่อนนักเรียนในโรงเรียนที่ทราบข่าวต่างเป็นเดือดเป็นแค้นต่างรู้ว่านักเรียนอาชีวะที่ก่อเหตุนั้นคือโรงเรียนอะไรจึงพากันออกมาจากโรงเรียนมุ่งหน้ามาจับกลุ่มอยู่หน้าห้างบางลำพูสรรพสินค้าซึ่งอยู่ด้านหน้าโรงเรียนเพื่อดักรอล้างแค้นกลุ่มนักเรียนคู่อริพลตำรวจตรีดำรงอินทปันตีผู้บังคับการตำรวจภูธรนนทบุรีทราบเหตุจึงนำกำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษและเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนนทบุรีกว่า100นายเข้าควบคุมสถานการณ์เพื่อป้องกันนักเรียนก่อเหตุทะเลาะวิวาท หลังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นผู้อำนวยการโรงเรียนกรุงเทพเทคนิคนนท์ได้ทำการสั่งปิดโรงเรียนเป็นเวลา10วันเพื่อประชุมแก้ไขสถานการณ์ป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้น ท้ายที่สุดคำตอบของการกระทำก็เป็นวัฏจักรเดิมๆให้ได้เรียนรู้กันต่อไป 27 สิงหาคม 2537 พันตำรวจเอกสมชัยเจริญทรัพย์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองนนทบุรีพร้อมด้วยพันตำรวจโทคเชน คชพลายุกรองผู้กำกับการได้แถลงข่าวจับกุมมือปืนที่สังหารนายไพรวันเป็นสุขได้2คนทราบชื่อคือนายบัณฑิตแจ้งอิ่มอายุ 20 ปีจับได้ที่บ้านที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีและนายทศพลม่วงสุขอายุ 17 ปีจับได้ที่บ้านไม่มีเลขที่เชิงสะพานบางตลาดถนนติวานนท์อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีพร้อมของกลางกระสุนปืนขนาด.38จำนวน2นัดและรถจักรยานยนต์คาวาซากิไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน1คัน จากการสอบสวนทั้งสองให้การรับสารภาพว่าในวันเกิดเหตุนายบัณฑิตเป็นคนขับรถจักรยานยนต์เมื่อผ่านมายังบริเวณหน้าร้านฟิล์มคัลเลอร์แลบเห็นนักเรียนโรงเรียนกรุงเทพเทคนิคนนท์ยืนรอรถเมล์อยู่หลายคนนายทศพลซึ่งนั่งซ้อนท้ายอยู่จึงชักอาวุธปืนขนาด.38ยิงกราดเข้าใส่ทันที4นัดโดยตั้งใจแค่จะยิงขู่เป็นการข่มขวัญเสร็จแล้วได้ขับรถหนีไปต่อมาจึงทราบว่ายิงถูกนายไพรวันถึงแก่ความตายดังกล่าว สำหรับสาเหตุที่ต้องยิงใส่นักเรียนโรงเรียนกรุงเทพเทคนิคนนท์นั้นเป็นเพราะว่าทั้งคู่เคยเรียนที่สถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตนนทบุรีหรือช่างกลนนทบุรีเดิมระหว่างที่เรียนอยู่นั้นมีนักเรียนรุ่นน้องหลายคนมักมาบอกว่าถูกนักเรียนกรุงเทพเทคนิคนนท์ทำร้ายและสู้ไม่ได้จึงทำให้เกิดความโกรธแค้นแทนรุ่นน้องและลงมือทำไปอย่างขาดสตินั่นเอง กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอ เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า ด้วยจิตคารวะ Legendary Channel